สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ ก็เดินทางมาถึงคู่สำคัญที่สุดคู่หนึ่งครับ ฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสอง รอบรองชนะเลิศระหว่างฝรั่งเศสพบกับโมร็อกโกครับ ใครชนะคู่นี้จะเข้าไปชิงชนะเลิศกับอาร์เจนตินาครับ แล้วก่อนเกมการแข่งขันมันเป็นอย่างนี้ครับ ทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยมีปัญหาตั้งแต่ก่อนเริ่มเกมครับ เมื่อนายเยฟอาเกอร์ครับกองหลังคนสำคัญของทีมโมร็อกโกที่เราเห็นกันมาตั้งแต่นัดแรกทุกนัดแหละครับ เพราะเป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีมที่ทำให้ทีมเล่นเกมรับได้อย่างมั่นคง อาเกฟเนี่ยก็ลงวอร์มก่อนแต่สุดท้ายลงเล่นไม่ได้ เออก่อนแข่งจะได้ลงอยู่แล้วแต่แบบมันนาทีสุดท้ายเลยก็ตัดสินใจเปลี่ยนเอาอาชัฟลาดี้ลงแทน ก็คือเนี่ยมีปัญหาเนี่ยอย่างไม่เคลียร์เลยครับ พอเริ่มมาได้ ห้า นาทีครับ ทางด้านราฟาเอลวารานครับ ก็จ่ายบอลจากตรงครึ่งวงกลมครับ ทะลุไปทางด้านขวา ให้กับกริสมัน กริสมันก็โยก โยกดึงจังหวะ ดึงกองหลังหลอกแล้วก็โยกกลับบอลทะลุช่องทันทีครับ ทะลุมาทางขวา แล้วกริสมันก็ป้ายเข้ากลางให้กับเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ยิงด้วยขวาติด ยิงติด ยิงด้วยซ้ายติด ติดเสร็จบอลก็เด้งมาไปทางซ้ายมือ แล้วเป็นเตโอฮานาเดสครับที่พุ่งเข้าชาร์จอย่างรวดเร็วครับ กังฟูคิกเนี่ยก็ยิงนำเข้าไป หนึ่งศูนย์ จากนั้นในนาทีที่สิบครับ อูนาฮีน่าจะเป็นอีกหนึ่ง อูนาฮี เอ่อ อัมราบัต สองตัวนี้เล่น ป่วนเกมรับของฝรั่งเศสได้เป็นอย่างดี และในนาทีที่สิบครับก็จี้เข้ามา แล้วก็ยิงนอกกรอบเขตโทษ เกือบจะเข้าประตูอยู่แล้วครับ แต่โยริสพุ่งปัดเข้าไปปลายมือเลยครับ แต่ถ้าลูกนี้เข้าไปนี่สนุกเลย นะครับ จากนั้นเป็นชิลูที่หลุดเข้ามาคล้ายๆกับอูนาฮีเลยแต่ว่าก็ยิงมาชนเสาจังๆ แล้วออกไปอย่างน่าเสียดาย ต่อมาในนาทีที่ยี่สิบครับ ซาอิดครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นต่อไม่ไหว วันนี้นักเตะโมร็อกโกมาด้วยสภาพร่างกายที่เปราะบางมาก กัปตันเล่นต่อไม่ไหวต้องเปลี่ยนเอาอามาร่าลงมาแทน สาม สี่ หนึ่ง ตอนนี้ต้องปรับใหม่เป็น สี่ สาม สาม ต้องเล่นเกมรุกอย่างเต็มตัว เพราะว่าโอเคสกอร์ก็โดนนำเข้าไป บอลก็เข้าทางฝรั่งเศส เพราะว่าโมร็อกโกนี้ไม่ถนัดกับการเล่นเกมรุก จากบอลที่ครองบอลน้อยๆ แล้วคอยโต้กลับกลายเป็นว่าทีมจะต้องเป็นคนครองบอลและบุกเข้าไปแทน และในนาทีที่ สามสิบหก ครับ ชูมานี่ก็ลุยขึ้นมาก่อนจ่ายเอ็มบัปเป้บุกมาทางซ้ายยิงก่อนโดนสกัดบอลก็กระเด้งมา ชูเมอันนี้ก็เก็บบอลได้ก่อนจ่ายเร็วให้ชิลู ชิลูก็ยิงข้ามคานออกไปในซ้าย ชูเมอันนี้เนี่ย จังหวะเกมรุก จังหวะเกมเชื่อมเกมตรงกลาง จังหวะคุมเกมฝรั่งเศสเนี่ยทำได้ทำได้ดีมากครับ เล่นได้ เล่นได้เหมือนกับเป็นนักเตะเก่าๆคนหนึ่งเลย ทั้งๆที่เขาเป็นนักเตะดาวรุ่งของฝรั่งเศสครับ เป็นหัวใจในแดนกลางคนหนึ่งเลยนะครับ ส่วนนาทีที่ สี่สิบสาม โมร็อกโกก็ได้เตะมุมฝรั่งเศสก็เตะบอลลอยสกัด กองหลังก็สกัดออกมา บอลก็ลอยมาเข้าทางเข้าทางจาวัดเอลมาเอลยามิกครับ ก็ยิง overhead kick อย่างสวยเลย แต่ว่าบอลเข้าไปชนเสา ยาริสก็กระโดดปัดถึงแล้วด้วยตรงนั้น ก็ไม่เข้า ก็จบเกมไปครึ่งแรกสกอร์นี้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังเปิดมา เริ่มเกมมา มัสลาอุย ก็ถูกเปลี่ยนออกอีก ก็กลายเป็นว่าตัวหลักๆเริ่มโดนเปลี่ยนออกจนเกือบจะหมดแล้วครับทางด้านโมร็อกโก การยืนคุมโซนของฝรั่งเศสก็ทำได้ดีมากเจาะเข้ายากมาก มีจังหวะเจาะที่จะเจาะไปถึงพื้นที่สุดท้ายอิบราฮิมาโกนาเต้ครับกองหลังของลิเวอร์พูลวันนี้ก็ โอ้โหเล่นดีจริงๆแกร่งจริงๆผ่านเขาไม่ได้เลยในจังหวะที่บอลจะเข้าประตูหรือจะเข้าในพื้นที่สุดท้ายอองตวนกรีซมันน์ ดักจังหวะสุดท้ายได้หลายต่อหลายครั้งพอจังหวะเกมลุกก็ดึงเกมได้ จังหวะที่ทีมคุมเกมเขาดึงถอยตัวเองมาเป็นตัวหัวบอลจังหวะที่เกมขึ้นทางปีกเขาวิ่งเข้าไปเป็นตัวคอยซ้อนว่าให้เพื่อนส่งบอลให้เขาให้เพื่อนมีช่องว่างทำให้เพื่อนเล่นง่าย นะครับก็เป็นหัวใจสำคัญที่สุดของทีมเลยสำหรับกรีซมันน์ในนัดนี้นะที่เล่นเป็นกองกลางเป็นลักษณะเหมือน playmaker นาทีที่ห้าสิบหกครับมาคัสตูรามก็ลงมาแทนชิลูที่วันนี้เล่นได้ไม่ค่อยดีนะ โมร็อกโกก็เปลี่ยนอีกสองตัวเช่นกันเอาเอนเนสลีกับปูฟาวออกโอ้โหนี่ตัวจริงออกเกือบหมดแล้วครับ คนที่เหลืออยู่ก็แข้งขาก็แทบจะไม่ไหวฮาคิมซีเยกฮาคิมี่ก็สู้เต็มที่ จากนั้นบอกตูรามลงมาก็ทำหน้าที่ได้ดีครับกรีซมันน์ก็เปิดให้ตูรามมง แม้จะออกไปแต่ถือว่าก็ดีกว่าตอนที่ชิลูที่ดูยังอยู่ จากตอนนี้นาทีที่เจ็ดสิบกว่าเนี่ย นำอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์ก็จริงแต่ครั้งเดียวที่ฝรั่งเศสยิงได้ก็คือลูกแรกเมื่อนาทีที่ห้านั่นแหละครับเป็นโมร็อกโกที่ครองบอลเป็นส่วนใหญ่ครองบอลได้ครับแต่ครองเกมไม่ได้ รูปเกมยัง ฝรั่งเศสไม่ได้ดูแย่กว่าเลยนะครับทั้งๆที่ครองบอลไม่ได้เหมือนตัวที่โมร็อกโกเคยเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนสะท้อนด้านกลับกันแต่เป็นคราวนี้มันคุณภาพของโมร็อกโกในการบุกเนี่ยมันทำได้ไม่ดีเท่ากับ เท่ากับทีมอื่นที่เคยทำอย่างเช่นฝรั่งเศสเนี่ยทำให้เห็นเลยทีนี้เป็นจังหวะจ่ายพลาดของทางด้านของโมร็อกโกเองครับนาทีที่เจ็ดสิบเก้าชูเมนี่ก็ตัดบอลได้จ่ายให้โฟฟาน่าลุยเข้ามาจ่ายไปให้ตูรามตูรามก็เคาะกลับมาให้เอ็มบัปเป้เอ็มบัปเป้นี่ก็เหนือชั้นจริงๆครับโยกหลอกเจาะเข้ากลาง ยิงไม่ได้โยกอีกแล้วยิงไปก็ติดพอติดเสร็จบอลก็ไหลมาเข้าทางของทางด้าน โคโลมูอานี่ที่เพิ่งลงมาลงมายังไม่ถึงนาทีเลยครับยิงเป็นประตูที่ สองศูนย์ จนกระทั่งนาทีที่ เก้าสิบบวกสาม นี่จะหมดเวลาอยู่แล้วเพิ่งจะมีโอกาสได้ทำประตูแต่สุดท้ายก็ไม่สำเร็จจบเกมฝรั่งเศสเข้ารอบชิงไปพบกับอาร์เจนตินาซึ่งสมศักดิ์ศรีจริงๆหนึ่งคนที่ต้องชมแน่นอนโยริสเหนียวโกนาเต้ก็แข็งแกร่ง ชูเมนี่ก็โดดเด่นชิลูก็ทำเป็นสถิติเป็นกองหน้าที่ยิงสูงสุดไปแล้วเอ็มบัปเป้ไม่ต้องพูดถึงประธานเป้ปีนี้ก็ดีมากแต่คนนี้ครับผู้ปิดทองหลังพระครับอองตวนกรีซมันน์ครับได้รับความชื่นชมจากสื่อแทบทุกเล่มที่เปิดเจอแทบทุกเว็บไซต์ที่เปิดเจอ กรีซมันน์เนี่ยทำสถิติลงเล่นเนี่ยนัดสุดท้ายที่เป็นตัวสำรองเนี่ยย้อนไปในปี สองพันสิบเจ็ด วันที่ สิบสาม มิถุนายนมิถุนายนครับ สองพันสิบเจ็ด นัดนั้นอุ่นเครื่องกับอังกฤษและฝรั่งเศสก็ชนะไป สามสอง นั่นคือนัดสุดท้ายที่กรีซมันน์ไม่ได้ลงสนามจากนั้นเป็นต้นมาจนถึงวันนี้ห้าปีห้าปีกว่าๆแล้วที่ เขาเป็นตัวจริงมาตลอดเล่นติดต่อกันเจ็ดสิบสามนัด ในส่วนของการแอสซิสต์การทำประตูกับทีมชาติฝรั่งเศสแม้มีสถิติเท่ากับเธียรี่อองรีครับอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ประตู ฉะนั้นลูกต่อไปที่เขาจ่าย จะเป็นสถิติที่แซงหน้าอองรีทันที แต่โอเคเข้ามาบอลโลกคนนี้ยัง ยังไม่ได้บวกเพิ่มไปมากกว่านี้ เอาตอนนี้เอาแค่ตอนนี้ก็คือก็เด่นแล้ว คือเขาไปเล่นไม่ใช่ตัวจ่ายโดยตรงอะครับ เป็นการจ่ายด้วยจ่ายทะลุให้ปีกตัดมาจ่ายทะลุให้ปีกตัดมา ไม่ได้จ่ายเข้ากองหน้าโดยตรงเป็นหลัก มันเลยทำให้มันยังไม่เกิดสถิตินี้ นะครับ แล้วก็ New York Times ก็เปรียบว่า กรีซมันเนี่ยเหมือนมีดสวิตเลย รู้จักมีดสวิตไหมครับ มีดแม็กไกเวอร์ที่แงะออกมาก็เป็นมีดก็ได้ เป็นกรรไกรก็ได้ เป็นสกรูก็ได้ กรีซมันเป็นแบบนั้นเลยครับ คือสารพัดประโยชน์มาก The Guardian ครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยเป็นส่วนผสมของโลธามาติอุส อันเดสเบเม่ แล้วก็เจอร์เกนโคเลอร์ โอ้โห ขนาดนั้นเลย แต่เล่นดีจริงๆครับ เกมรับ วันนี้ของทางด้านของกรีซมันก็ต้องน่าชื่นชมจริง พอป็อกบาก็ลง ไอ จี Story เลย เขียนว่ากรีซมันกองเต้ <laughs> จอมพลังขนาดนั้นนะกรีซมัน เดดิเย่ด็อกบาก็บอกว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เก๋าแล้วก็เปลี่ยนคุณภาพ ผมประหลาดใจมากที่เขาเล่นได้แบบนี้ คือจากเป็นผู้เล่นแนวรุกอะ แต่วันนี้เขาทำทุกอย่างให้ ทำทุกอย่างเพื่อทีมอะมันเห็นได้ชัด แล้วเขาวิ่งไม่มีบ่นไม่มีอะไรเลยนะครับ เออ ก็นี่คือความชื่นชมที่สื่อมีให้กับกรีซมัน จริงๆมีเรื่องของดิดิเย่เดชองฝากนิดนึงแล้วกัน ก่อนที่เดี๋ยว เดี๋ยวจะไปเจาะกันในคลิปที่เป็น พรีวิว ก็คือเดเดชองเนี่ยก็ทำพาทีมเข้าชิงฟุตบอลโลก สองครั้งติดต่อกัน ครับ ครั้งที่แล้วแล้วก็ครั้งนี้ในฐานะผู้จัดการทีมนะครับ ซึ่งก่อนนั้นเนี่ยมีมาแล้ว สาม คนประกอบด้วยวิตโตริโอ ปอโชครับ ที่พาอิตาลีเข้าไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบแปด คาร์ลอส บิลาโดครับ ที่ทำอาร์เจนตินาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก และ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ และ สอง ปีเดียวกันครับ ฟานเบคเคนบาวเออร์ของเยอรมันที่ทำได้ในปี แปดสิบหก และปี เก้าสิบ เหมือนกัน เพียงแต่ว่าบิลาโดกับบิลาโดกับเบคเคนบาวเนี่ยสลับกัน บิลาโดเนี่ยทำให้อาร์เจนตินาได้แชมป์และครั้งที่สองได้รองแชมป์ ส่วนเบคเคนบาวครั้งแรกได้รองแชมป์และครั้งที่สองได้แชมป์ เขาอยากเป็นแบบไหนนะทางด้านของเดชอง แน่นอนเขาอยากเป็นเหมือนทางด้าน อ๋อโอเค ลืมพูดของปอโชไปครับ วิตโตริโอ ปอโชเนี่ยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ และ สามสิบแปด ได้แชมป์ทั้งสองครั้งที่เข้าชิงนะครับ แต่นั่นเป็นฟุตบอลโลกที่ต้องเรียกว่า เอ่อ เป็นยุคเผด็จการ เป็นยุคที่นักเตะอิตาลีเนี่ยถูก ถูกแผน แผน แผนการเล่นไม่รู้เรียกว่าไง แต่สิ่งที่อยู่ข้างหลังก็คือว่าแรงกระตุ้นนะครับ win or die คือชนะหรือตายเท่านั้น วันนั้นนักเตะอิตาลีก็วิ่งแบบ วิ่งแบบนั้นนะครับ คือทำไมชนะเขาก็ตาย ก็ทำให้เป็นประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากกุนซือสามคน เดชองอาจจะอยากได้ความสำเร็จแบบที่ปอโซเคยทำคือชนะทั้งสองครั้งติดต่อกัน คงไม่อยากเป็นคาร์ลอสบิลาโดที่ได้แชมป์ครั้งแรก และได้รองแชมป์ในครั้งที่สอง แต่เราก็ไม่อาจรู้ได้ครับว่าผลสุดท้ายแล้ว ผลจะเป็นอย่างไรในเมื่อนัดชิงที่อาร์เจนตินา เจอกับฝรั่งเศสเนี่ยมันมีทุกสิ่งอย่างที่รออยู่ในนั้นครับ fairy tale ของเมสซี่มีเรื่องราวของฝรั่งเศสในการป้องกันป้องกันแชมป์จะเป็นทีมแรกที่ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จหรือเปล่าหลังจากปีนั้นที่พูดถึงจนถึงปีที่ สองพัน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ของบราซิลแล้วก็ที่ทำได้หลังจากปี ห้าแปด นะครับก็รอดูกันครับสำหรับ นัดชิงสำหรับคู่นี้ก็จบลงแล้วครับเป็นชัยชนะของฝรั่งเศสที่มีเหนือกับโมร็อกโกสองประตูต่อศูนย์ครับ คิดเห็นอย่างไรพูดคุยกันได้ครับในคอมเมนต์และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปในคลิปสำคัญในการรีวิวฟุตบอลโลกนัดชิงชนะเลิศครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ